สวัสดีครับผมมาจากทีมจากทีมงานชัยงัวชนแดนใต้นะครับเราอยู่ที่สนามชนโคบ้านปากพ้นนะครับที่ทำการชนในวันที่ สิบห้า ตุลานะครับ ชิงเอ่อระหว่าง โคโคข้าวสุดชาติหรือข้าวด้วนนะครับพบกับโคลังข้าวทับทิมสยามหรือไอสามเหลี่ยมนะครับ ชิงเงินรางวัลกันที่ห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับสวัสดีครับพี่เชียร์เลยครับ
เจอหิวครับ
พี่มาจากไหนครับ
กายกู้ลุงตะวันครับ
ไฟคู่หลงตะวันงัวตัวนี้เชียร์ได้ครับพี่
นู่นลังเก้าตับติดไปย้ำไอ้ตามเรียมครับ
โน้ตลังข้าวทับทิมสยามหรือไอสามเหลี่ยมนะครับ เข้าอายุกี่ปีแล้วครับ
เก้าปีครับ
เก้าปีนะพี่พอจะถามไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่รับ
ไม่สามนะครับเขาชนมากี่ครั้งแล้วครับพี่
ช่องกลางครับ
สองครั้งนะครับ ล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
นานาจารย์ครับ
นานาชาตินะครับตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับพี่
สามสิบครับ
สามสิบนาทีนะ วิชาทางชนเป็นแบบไหนครับ
รุ่นครับ
รุ่นรุ่นอย่างเดียวนะครับ
กับ
เอ่อผีชัยเข้าเดิมหรือเข้าต้อครับ
ก็โตครับ
เข้าต้อนะครับ เอ่อตอนนี้ผีที่วงงูคมผีสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าถึงหวนชนก็คือจะเต็มร้อยเพื่อเกิดร้อยนะครับ
กับ
ให้ผีฟ้าได้ถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทางบ้านนะครับ
ฝากติดตามโน้ตลังเก้าตับติดไปย้ำเลยครับ
ให้มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับครั้งนี้ก็ขอให้ผีโชคดีมีชัยเอาเบี้ยรับขายนะครับ
ผมกับ
ครั้งหน้าผมจะไปเยี่ยมขอที่ไหนฝากสมาชิกกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ